ฮึบอ่าตอนแกงกะหรี่สุดสยองของใจโกะ
เอาละเราหั่นผักนะเออ
เอาเธอทำสิเธอทำไปเลยนะ
จะทานแล้วนะครับ
ทานเลยทานเลย
อืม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 
ลองชิมที่อร่อยหรือเปล่าอะเนาะ
นั่นน่ะสิ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
อืม อืมอร่อยจัง
<laughs> อร่อยแบบไหนเหรอ
นะคือเออก็ก็มันก็รสเผ็ดเผ็ดแล้วก็เค็มเค็มเออ
อ๋อแหม ฮะ
ปิ้งฮ่าไหนลองหน่อยสิ อืม กลิ่นหอมทะลุทะลวงจริงๆเลยอ้ำยำ
โอ
เออ้
ในความเผ็ดที่แผ่ซ่านมีรสชาติที่นุ่มนวลแฝงอยู่ด้วยเหมือนกับมีกล่องวิเศษอยู่ในปากเลยล่ะ
โอ้โห
โอ้เสน่ห์อ่อนเนี่ยเข้าใจรสชาติของแกงดีจังเลยนะ
โอ้จริงเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วสิ ลิ้นของฉันนะริมรสแกงกะหรี่มาแล้วทั่วโลกเชียวนะมันต้องต่างกับลิ้นของคนทั่วไปอย่างโนบิตะอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยหน่อย
ฉันจะให้ลิ้นนายได้ชิมของอร่อยกว่านี้อีกอ่ะ
เอ๊ะ
นี่ไงหมู่นี้ใจโกะกำลังหัดทำแกงกะหรี่ในช่วยชิมแล้ววิจารณ์หน่อยดิทีนี้ออก
เอ๊ะ ขนาดใจแอนยังทำสตูที่เกือบจะฆ่าคนได้แล้วน้องสาวใจแอนจะทำแกงกะหรี่แล้วเนี่ยตายแน่ นึกกระหยอง
งั้นฝากด้วยนะเพื่อนเลิฟออก
เออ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 ได้แอน
สมน้ำหน้าจริงๆเลย
อ่ะจริงดิให้ทุกคนกินด้วยดีกว่านะ
จะไหว
ช่วยกันชิมคราวหน้าไปตั้งแคมป์กลางวันเถอะฉันจะเรียกเจโกะมาทำแกงกะหรี่ให้กินด้วยถ้ากินกันหลายๆคนเจโกะจะต้องดีใจแน่ๆเลยล่ะ โอเคนะ
จื๋ย
เฮ้ยอ่าก็โอเคอยู่แล้วล่ะอยากกินเร็วๆจังเลยนะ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 
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่อยากกินเร็วๆ
ใช่ไหม
โอ้
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยจังเลยแจ๋วเลยเอ๊ะเย็นด้วยล่ะ
น้ำใสเย็นเห็นตัวปลา
ชอบจังเลย
เฮ้ย
เออ
ถ้าแค่มาเที่ยวเฉยๆมันก็เป็นที่ที่ดีอะเนาะ
เออ เฮ้อ สงสัยจะเริ่มลงมือแล้วล่ะ
ฮะอะไร
อะอะ
ทุกคนรอกินอยู่นะทำให้เยอะๆเลยนะใจเกาะ
จ้าพี่ <laughs> อ่ะนี่บดก่อนบดเครื่องเทศใส่ลงไป
อืม ยอดเยี่ยม
นี่ อืม
จื
ยื
โอ้ย
เอ้ยได้กลิ่น
แค่ได้กลิ่นก็แย่แล้ว
โอ้ยแย่แล้วกลิ่นอะไรอย่างนี้คืนกินเข้าไปตายแน่ๆลิ้นฉันแย่พัง
โดราเอมอนไม่มีทางแก้เลยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อจริงสิ ผ้ากันเปื้อนแม่สีเรือน พอใส่ผ้าผืนนี้แล้วนะไม่ว่าใครก็ทำงานบ้านเก่งแถมทำอาหารเก่งอีกด้วยล่ะ
อ๋อ
งั้นก็เอาไปให้ใจเกาะใส่สิ
เขาก็จะทำแกงได้อร่อยไงเรา
ใจเกาะดูสิดูสิผ้ากันเปื้อนเนี่ยนะฉันว่ามันเหมาะกับใจเกาะมากเลยอะ
อ่า
อ๋อถ้าเป็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็นะฉันมีของที่ตัวเองเย็บเองอยู่แล้วนี่ไงอ่ะ
อุ้ยน่ารักจริงๆเลยตั้งใจเย็บมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยสินะใจเกาะ
โธ่
ค่ะ
โอ้ย
พัดโถยแหมผ้ากันเปื้อนลายน้องหมูนั่นน่ารักก็จริงนะจ๊ะใจโกะแต่ผ้าผืนนี้ดูเหมาะกับน้องมากกว่านะจ๊ะสวยสวยนี่นั่นน่ะรูปหน้าฉันตาหากล่ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเหรอ <laughs> งั้นขอประทานโทษนะจ๊ะ
ใจก่อจังจ้ะ
ฮะ
มีอะไรต้องทำอีกไหม ฉันรู้สึกอยากช่วยเธอขึ้นมาอีกแรงหนึ่งอะจ้ะ
งานก็ช่วยเตรียมข้าวให้หน่อยนะคะ
ได้จ้า อ่าสาวข้าว อ่ะเฮ้ยอ่ะ <laughs> อืมอ่ะ
เออนี่แม้แต่ชิซุกะก็ไปร่วมวงกับเขาด้วยอ่ะ
เออ ยังไงก็ต้องโดนบังคับให้กินแกงกะหรี่ของใจโกะอยู่แล้วเหรอเนี่ย
นี่โดราเอมอนไม่มีวิธีที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอ
อืมอ่าจริงสิยังมีไอ้นั่นเนี่ยนะ ผงช่วยให้เจริญอาหาร
เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ
อ่าพอโรยผงนี่ลงไปนะไม่ว่าอาหารรสชาติแย่แค่ไหนก็อร่อยหมดเลย
อะโธ่ถ้ามีของสะดวกสบายแบบนั้นแล้วก็บอกให้มาเร็วๆหน่อยสิจะได้ไม่ต้องเสียใจ
อืม
อะเจอ
ฮะ อืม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 
เป็นไงอะจับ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 
ย่องย่อง
ยื
เฮ้ยดับปีเลย
เฮ้ยนั่นสิเออ
โอ้โห
รสชาติต้องแย่สยองแน่
โดราเอมอนรีบลงมือเร็วๆ
อ่ะอ่ะเออเออเออเอาใส่ผงผง
โรยโรยโรยใส่เยอะๆเยอะๆ
อ่าดีมาก
เฮ้ยนี่ทำอะไรกันอยู่วะฮะ
ฮ่า จะ เปล่าเปล่าเปล่าทำอะไรไม่ได้ทำ
คือว่ามันดูน่าอร่อยมากเพราะเลยก็เลยอยากจะชิมก่อนนะ
ใช่ใช่แบบว่าทนไม่ไหวแล้วอะอยากกินอะ
อ๋องั้นเหรออยากชิมกันเหรอชิมได้ใช่ไหมใจเกาะ
จ้า เชิญเลยจ้า เออ
โอ้โห
ฮะ
เออ
คือว่าไม่เป็นไรหรอกนะรับรองต้องอร่อยที่สุดในโลกแน่เลยไม่ต้องชิม
เอ้ย ผงหมดอายุไปแล้วใช้การไม่ได้แล้ว
คือพวกเราตั้งตารอกินที่หลังแล้วกันนะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ เอาละเหลืออีกแค่นิดเดียว นี่ใส่ลงไปให้หมดทุกอย่างเลย อืมอืม ชิมสิ ยังไม่เข้มข้นพอใส่หมดอีกนี่นี่นี่น่ะ
โอ้อย่างนั้นแหละใจโกรธดีมากใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะพี่
เฮ้ย เขาน่ะอุตส่าห์ตั้งใจทำถึงขนาดนั้นงานนี้ไม่กินคงไม่ได้แล้วอะนะ คงต้องกินแล้ว
มันก็ไม่อยู่ทางเดียวต้องทำใจเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องปวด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 โอ๊ย
ฮะ
ฮะฮะอ้าวเป็นไร
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องปวดท้องจังเลยโรคกระเพาะกำเริบไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊
เอ้าโอ้
ย
แย่แล้ว
เฮ้ยโอ้เป็นไรอะฮะเมื่อกี้ไม่เป็นไรเลยนี่
โอ๊ย โอ๊ยปวดปวดปวดท้องเมื่อกี้ฉันไม่น่าดื่มน้ำในแม่น้ำไปเลยจริงๆปวดท้องมากเลยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ แล้วไปดื่มทำไมนี่ตัวนี้อ๋ออ๋อโธ่
โอ๊ยโอ๊ยใจโกะอุตส่าห์ทำแกงกะหรี่ให้กินแท้ๆเออแต่ท้องแบบนี้คงจะกินเข้าไปไม่ไหวหรอกนะเย่โอ๊ยปวดโอ๊ยปวดปวดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันเสียใจมากแต่ต้องต้องตัด ใจแล้วล่ะ เออแต่ว่าอยากกินจังเลย อยากกินแต่ว่ามันปวดท้องมากเลยทำไมจะถึงได้โชคร้ายแบบนี้นั่นเนี่ย
แบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้ฮะ
เออขอขอโทษนะแอนฉันขอนอนพักสักตีดหนึ่งก็แล้วกันนะ
เจอเฮ้ยลูกไม้
จอมารยา เฮ้ย
เฮ้อ
เอาเลยค่ะแกงกะหรี่ใจก่อเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
จะโอ้ยไม่ไหวหาย
โอ้น่าอร่อยดีนี่เอาเลยเอาเลยพวกเรากินให้เต็มที่นะยังมีให้เติมอีกไม่อั้นเลยล่ะหม้อเบิ่ม
ดีละ ฮึบ
โอ้โหตัดใจเออหือ
เอาหนึ่งสองกิน
อ่าอ้ำเลยอ้ำเข้าไปอ้ำเข้าไปเอาเคี้ยวเข้าไปเออ
อร่อยจังเล
อร่อยจังเลยฮ่า
ย
ใช่มาใช่มา
ฮะเอากินเลยเอากินเลยอร่อยกินเลยอร่อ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 ย
เอากินเข้าไป กินแกโหอร่อยจริง
โอ้ยใจโกะอัจฉริยะทางอาหารจริงๆเลยน้องพี่
แหมไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะพี่
ขอเติมอีกครับ
ของฉันด้วย
ได้เลยจ้า
เฮ้ยอร่อยจังเลยอร่อยสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อร่อยจริงๆนะสุดยอดเลยอร่อยมากเลยเกลี้ยงเลยเกลี้ยงจาน
ไม่นึกเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้
สุดยอดเลย
ฮะ อร่อยจังเลย
ว้าว นี่กลิ่นช่างหอมหวนอะไรอย่างนี้เน
เยี่ยมนะ
อ๋ออ๋อ
าะ
อ๋อ
แกงกะหรี่นั้นให้ผมร่วมทานด้วยสิคนจะได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อ
เออคือว่าผมเป็นไอ้นี่นะครับ
เป็นไอ้นี่เหรอนักวิจารณ์แกงกะหรี่อินโดจีน
เฮ้
อืม
ใครอ่ะ
อ่า เดี๋ยวก่อนเสียมารยาทนะแกงกะหรี่ที่อาจารย์อินโดไม่ชมก็ไม่ได้ว่าเป็นแกงกะหรี่หรอกนะจะบอกให้
อืมอืม
อันนี้ค่ะเชิญค่ะ
อ่าฮะ ฉันเป็นสีดำสนิทที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ดึงดูดอดใจแทบไม่ไหวแล้วจริงๆเลยนะเนี่ยอ่ะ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 
ยื้อ ยื้อ
จ้ะ จะ นุ้ยอร่อย
เอ๊ะ
ฮ่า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 อร่อยแล้ว
โอ้ยอะไรล้ำเลยจริงๆรสชาติทั้งเข้มข้นแล้วก็ลึกล้ำแถมความเผ็ดซาบซ่านกับความหวานที่แอบแฝงอยู่ก็สอดประสานกันได้อย่างน่าประหลาดอีกด้วยเป็นการผสมเครื่องเทศอย่างน่าทึ่งมันคือสุดยอดแกงกะหรี่อวกาศเลยทีเดียวนะ
อะ ฮะฮะ
Curry the Black Hole นั่นเองนั่นเป็นแกงกะหรี่ที่เป็นสมบัติของชาติเลยทีเดียว
เฮ้ย เยี่ยมมาก
ว้าวสุดยอดเลย
ว้าวสุดยอดไปเลย
เอ้ยขอฉันกินบ้างสินะกินบ้างเออเออ
เอานายเนี่ยปวดท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไรเออเออคือว่าฮะตอนนี้มันหายปวดแล้วล่ะ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องลองใจโกรธอยู่ฟังที่อาจารย์อิโดพูดดีกว่านะที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการให้เองไม่ต้องห่วงหรอก
งั้นรบกวนด้วยนะคะพี่
อืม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  แกงกะหรี่นี่มันอร่อยก็จริงแต่มันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปดีละเรามาทำให้มันอร่อยขึ้นดีกว่าด้วยการเติมดิอุ้ยนั่นคราบจักจั่นนี่นะเอาด้วยเอาด้วย แล้วก็เติมรสแฝงด้วยแยมกับของดองเฮ้ยเพิ่มความเข้มข้นด้วย
หยุย
เฮ้ยอะไรกันนั่น
ใช้เท้าขูด
สยอง
น่ะเอ้ย
แล้วก็ปลาแห้ง
เฮ้ย
อ่า นี่ นี่เรียบร้อย อันได้แล้วออก
เย้ สีที่แปลกประหลาดกับกลิ่นที่หอมหวนแบบนี้นั่นแหละ กลิ่นอลังการจริงๆเลย คือเครื่องเทศเต็มพิกัดจนผมแสบตาเลยล่ะครับ
ใช่ไหมล่ะฮะ
จะทานแล้วนะครับ ยังไม่ทันกินเหม็นคาวจังเลยอ่ะ
อืมอ่ะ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 
ไม่มีอะไรหรอกครับ
กินนี่กิน กิน
อ้าว
อุ้ยน่าเป็นห่วง
อืมเป็นไง
เหมือนมีดอกไม้ไฟระเบิดในปากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะข้าอย่างชั่ว
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยสดใหญ่เลย
อืมเป็นยังไงรสชาติ
กินเข้าไปได้ไงอ่ะ
Curry The Black Hole เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
เออเหมือนมี The Black Hole ลอยอยู่ตรงหน้าเลยครับ
เฮ้
เอ๋ยเชเนโอเอ๋ย
ย <laughs>